ครับสวัสดีครับวันนี้ได้มีโอกาสมาที่แปลงนานะครับของเกษตรกรได้ไงให้คุณพี่ช่วยแนะนำนะครับชื่ออะไรที่ไหนแล้วที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่วังเคียนครับหมู่บ้านหมู่แปดผาขวาง
ผักขวงพี่ชื่ออะไรนะครับ
ซื้อไม้ครับ
พี่ไม้ อ่านามสกุลอะไร
เกตเอี่ยมครับ
อ่า ได้มีโอกาส ใช้ซูเปอร์แม็กกับแปลงนาแปลงนี้กี่ไร่ครับพี่
ก็ประมาณเก้าไร่ครับ
เก้าไร่ซื้อไว้กี่ขวดนะวันนั้น
สามขวดครับ
สามขวดพี่ใช้ยังไงครั้งแรกใช้เมื่อข้าวมีอายุเท่าไหร่พันอะไรเดี๋ยวโทษที ข้าวพันอะไรนะ
เขาก็ขอหกเตี้ยครับ
กขอหกเตี้ยพี่ใช้ครั้งแรกซูเปอร์แม็กครั้งแรกเมื่อข้าวอายุเท่าไหร่
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
หนึ่งเดือนแล้วครั้งที่สองอ่ะ
นะครับ ครั้งที่สองก็ประมาณ ข้าวจะตั้งท้องครับประมาณจะออก เป็นนิดๆอะไรกันนะ
อ๋อ
รู้ครับ
แล้วฉีดไปสองครั้งนี่ไหม
เริ่มสองครับ ครับสองครั้งครับ
แล้วมีเร่งเต่งอะไรอีกไหม
มีแร่งเต่งก็มัน
ครั้งที่สามมีไหม
ครั้งนี้ครับ
ที่ซื้อไว้หนึ่งขวด
ครับที่หนึ่งขวดมาครั้งที่สามครับ
อ่า ช่วยบอกกับเพื่อนๆเกษตรกรหน่อยที่เขาดูอยู่เนี่ยตั้งแต่ใช้ครั้งที่หนึ่งฉีดครั้งที่สองจนกระทั่งเร่งเต่งไปเนี่ย พี่ลักษณะข้าวปีนี้กับปีก่อนๆมันมีความแตกต่างประทับใจยังไงบ้างครับพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อมันก็ดีกว่าปีกายเยอะเลยครับ
ดี
นะครับ
อืมดียังไงครับพี่
อ๋อมันดูรวงมันอะไรต้นมันก็ดีอะไรมันก็ดีไปได้ทุกอย่าง
อืมตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ครับตั้งแต่แรกเลย
แล้วมีบวกอะไรเพิ่มไหม
ก็ไม่มีครับ
ปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ดมันก็ใช้ใช้ลดใช้น้อยลงครับ
ใช้น้อยลง เคยเก้าไร่เคยใช้กี่ลูก
เก้าไร่เคยใช้ก็อยู่ประมาณ สิบลูกแต่แต่นี้ผมใช้ไปประมาณห้าลูกคือหกลูกอะ
สิบ โอ้โหประหยัดมากเลย
ประหยัดครับ
เนาะแล้วอย่างอื่นนะต้นข้าวแข็งแรงดีอย่างอื่นไม่มีกวน
ไม่มีกวนครับ
โอ้แล้วเท่าที่ดูรวงข้าวเก้าไร่พี่มองดูเนี่ยมันมากกว่าด้วยปีกันก่อนไหม
มากกว่าครับ
ปีกันก่อนเคยได้เก้าไร่กี่เกวียน
มันก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดแปดเกียนครับ
แปดเกวียน
ครับทีนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ
เนาะ ถ้าให้ผมดูเนี่ยนะเก้าถึงสิบเกวียนนะได้อยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวยังไงจะตามกันดูนะครับ
ครับครับ
นะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่บ้านปากขวง นะครับพี่ไม้เนาะวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ